การเป็นเพื่อนที่ดี คือให้ประโยชน์สูงสุดคือความเข้าใจที่ถูกต้อง ทุกคนมีเพื่อน มีเพื่อนที่ดีและเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนที่ดีนำประโยชน์มาให้เท่านั้นไม่ได้นำโทษมาให้เลย ในพระไตรปิฎกมีข้อความว่าเพื่อนที่ดีคือกัลยาณมิตรที่สูงสุดคือพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ว่าใครจะมีความคิดเห็นอย่างไร พระองค์ทรงพระมหากรุณาเป็นเพื่อนให้เขาได้ฟังสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อเขาจะได้เข้าใจถูกต้อง มิฉะนั้นแล้วนะคะ ตลอดในสังสารวัฏเข้าใจผิด ไม่รู้จักธรรมะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าไม่ฟังคำของพระองค์ด้วยความเคารพว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรที่สูงสุด พระองค์ให้ความจริงทั้งหมดให้เราได้เข้าใจถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราเองจะเป็นเพื่อนที่ดี หวังดีจริงๆ ให้คนอื่นเข้าใจถูกต้อง ไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบ จะชังหรือไม่ชัง จะคิดเราอย่างไรก็ตาม แต่เราไม่เปลี่ยนความมั่นคงที่เป็นเพื่อนที่ดี ให้เขาเข้าใจถูก เพื่อนที่ดีเป็นคนดี เพราะหวังดี ไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นโทษกับคนอื่นเลยทั้งสิ้น โทษที่เป็นอันตรายสูงสุดไม่ใช่แต่เฉพาะชาตินี้ คือชาติต่อไปอีกมากมายก็คือให้เขาเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนเป็นมิตรเป็นเพื่อนที่ดีกัน หวังดีต่อกันคือกล่าวคำให้คนอื่นพิจารณาว่าคำนั้นถูกต้องหรือเปล่า และไม่มีคำของใครที่จริงยิ่งกว่าคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเหตุนี้นะคะ ทุกคำที่กล่าวกล่าวถึงสิ่งที่มีจริง ตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้และทรงแสดง และสืบทอดกันมาจนถึงวันนี้